เราเกิดมาพบชาติหนึ่ง ก็เพื่อ แสวงหาที่พึ่งที่ระลึกอันแท้จริง แสวงหาสิ่งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เป็นสุขได้ด้วยตัวเอง และเป็นตัวตนที่แท้จริง สิ่งที่เราต้องการนี้ รวมประชุมอยู่ในธรรมกายทั้งหมด ธรรมกายคือแก่นของชีวิต เป็นชีวิตในระดับลึก ที่อยู่ภายในตัวของเรา ที่ทุกคนมีสิทธิ์ จะเข้าถึงได้ หากฝึกใจให้หยุดนิ่ง ถ้าหยุดได้เมื่อไหร่ ก็เข้าถึงได้เมื่อนั้น ไม่จำกัดด้วยกาลเวลา ถ้าเราเข้าถึงธรรมกายแล้ว ชีวิตเรา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีความสุขเพิ่มขึ้น ชีวิตจะมีความมั่นคงและปลอดภัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกาย ธรรมบทว่า เปรชินนะมิทังรูปัง โรคนิทังปะพังคุณัง พิชติปูติสันเทโห มรณันตังหิชีวิตัง รูปกายนี้แก่ง่อมแล้ว เป็นรังของโรค เน่าเปื่อยผุพังลงทุกขณะ ร่างกายของเรานี้เป็นของเน่าเหม็น จะต้องแตกทำลายไป เพราะชีวิตของเรา มีความตายเป็นที่สุด การได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นการยาก ต้องมีบุญบารมีมากพอ จึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่พระบรมศาสดาก็ทรงสอนไม่ให้มายึดติด กับร่างกายนี้มากเกินไป ถึงแม้จะเป็นอุปกรณ์สำคัญ ในการสร้างบุญบารมีเพื่อไปสู่พระนิพพานก็ตาม เพราะร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อมสลายในที่สุด ผู้ที่ยังหลงยึดติดกับร่างกายนี้ ซึ่งเป็นของภายนอก ก็ไม่สามารถหยุดใจเข้าไปสู่กายธรรมอันบริสุทธิ์ ที่เที่ยงแท้เป็นอมตะอยู่ภายในได้ เหมือนผู้ที่ยังอยู่บนเรือ มีความพอใจ ในการล่องเรือไปบนท้องทะเลทุกข์ ไม่ยอมลงจากเรือเพื่อขึ้นฝั่ง ก็ไม่สามารถ จะก้าวไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานได้ สมัยหนึ่งในกรุงราชคฤห์ มีหญิงงามเมืองผู้มีความงดงามคนหนึ่ง ชื่อสิริมา ได้เคยประทุษร้ายต่อนางอุตรา ซึ่งเป็นลูกสาวของท่านปุณณเศรษฐี เมื่อสำนึกผิดแล้วได้ขอโทษนางอุตรา พร้อมกับทูลขอขมาโทษพระบรมศาสดาด้วย ในวันนั้น หลังจากได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดาว่า พึงชนะคนโกรธ ด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดี ด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ ด้วยการให้ พึงชนะคนพูดคำไม่จริง ด้วยคำจริง นางก็สามารถทำใจหยุดนิ่ง ปล่อยใจไปตามพระกระแสเสียง จนได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ครั้นบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ก็ได้นิมนต์ พระผู้มีพระภาคเจ้าในวันรุ่งขึ้น เพื่อถวายมหาทาน จากนั้นนางก็ตั้งใจว่า จะทำบุญตักบาตร เลี้ยงพระภิกษุสงฆ์8 รูปทุกวัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ภิกษุ8 รูปได้สับเปลี่ยนกันไปบิณฑบาตที่บ้านนางเป็นประจำ นางได้ตั้งใจถวายทานที่ประณีต โดยไม่มีความตระหนี่หลงเหลืออยู่ในใจ ตั้งใจทำบุญด้วยความเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ภิกษุสงฆ์ที่มาฉันที่บ้านของนางแล้ว บางรูปที่ยังไม่หมดกิเลส พอกลับไปถึงวัด ก็ได้เล่าให้เพื่อนสหธรรมิกฟังว่า นางสิริมาทำอาหารถวายประณีตมาก ภัตตาหารที่ภิกษุรูปหนึ่งได้รับ ก็เพียงพอสำหรับภิกษุถึง 3-4 รูป แต่การได้เห็นนางนั้นดีเสียยิ่งกว่าไทยธรรมของนางซะอีก เพราะนางเป็นหญิงที่สวยงามมาก ภิกษุรูปหนึ่งไม่ได้ฟังถ้อยคำพรรณนาคุณของนาง ก็เกิดความเสน่หาขึ้นมาจับใจ ปรารถนาจะได้เห็นนางสิริมา ในวันรุ่งขึ้น ท่านเป็นหนึ่งใน8 รูป ที่ได้รับนิมนต์ไปฉันที่บ้านของนาง ในวันนั้นนางสิริมาได้ล้มป่วยไม่สบาย จึงถอดอาภรณ์เครื่องประดับ แล้วลงนอนบนเตียงคนป่วย ขณะนั้น ก็รับใช้เห็นภิกษุมาถึงเรือนแล้ว จึงบอกให้นางทราบ แต่นางไม่สามารถจะถวายอาหารด้วยมือของตนเองได้ จึงบอกคนรับใช้ให้ช่วยพยุงลุกขึ้น เพื่อจะได้กราบนมัสการ พระภิกษุหลังจากที่ได้ถวายทานแล้ว นางไหว้พระภิกษุด้วยอาการสั่นเทิ้มเพราะพิษไข้ ภิกษุรูปนั้นไม่สำรวมระวังจิต มองดูนางแล้วก็คิดว่า ความสวยงามของนางสิริมา แม้ยามป่วยไข้ ยังสวยงามถึงเพียงนี้ และในเวลาที่ไม่ป่วย รูปสมบัติของนาง ที่ตกแต่งด้วยอาภรณ์ จะสวยงามสักเพียงไหน ในขณะนั้นเอง กิเลสที่ท่านสั่งสมไว้ตั้งหลายโกฏปี ได้กำเริบขึ้น ภิกษุรูปนั้นไม่สามารถข่มความรักในนางได้ จึงเดินกลับวัดด้วยอาการเหม่อลอย นึกถึงแต่หน้านางสิริมา เมื่อกลับมาถึงกุฏิแล้วก็ไม่ยอมฉัน ได้ปิดบาตรเอาไว้ นอนคิดถึงแต่นางสิริมา เพื่อนภิกษุรู้เรื่องเข้า จึงบอกให้รู้ถึงโทษของกาม และให้คลายจากความกำหนัดยินดี แต่ก็ไม่ได้ผล แล้วในเย็นวันนั้นเองนางสิริมาก็ได้เสียชีวิตลง พระบรมศาสดา ทรงสดับเรื่องนั้น จึงส่งข่าวไปบอกพระราชาว่า อย่าเพิ่งให้เผาศพนางสิริมา ให้เอาศพนั้นไปไว้ในป่าช้าผีดิบ แล้วให้ดูแลให้ดี อย่าให้กาและสุนัขกินเป็นอาหาร พระราชาได้ทรงทำตามรับสั่ง นำศพของนางไปไว้ในป่าช้า จนเวลาผ่านไปถึงวันที่สี่ ศพของนางสิริมาพองขึ้นอืด มีหนอนไต่ออกจากทวารทั้งเก้า ทั่วร่างกายมีน้ำเหลืองไหลเยิ้ม ส่งกลิ่นคลุ้งไปทั่วบริเวณ พระบรมศาสดา ทรงรับสั่งให้พระภิกษุ ไปร่วมดูนางสิริมาด้วย ภิกษุหนุ่มรูปนั้น ซึ่งอดอาหารนอนซมอยู่ถึง4 วัน จนบาดเป็นสนิม เพียงได้ยินคำว่าสิริมาเท่านั้นก็ลุกขึ้นได้อย่างกระฉับกระเฉง รีบสอบถามเพื่อนสหธรรมิกถึงเรื่องนั้น แล้วก็รีบเดินทางไปกับหมู่ภิกษุ พระบรมศาสดาทรงรับสั่งกับพระราชา ว่าให้ราชบุรุษ ตีกลองประกาศทั่วพระนครว่า ถ้าใคร ให้เงิน 1,000 กหาปณะ จะได้นางสิริมาไปครอบครอง พระราชาได้ทรงทำตามพุทธประสงค์ แต่ก็ไม่มีใครยอมจ่ายเงิน 1,000 เพื่อแลกกับนางสิริมา พระบรมศาสดา จึงให้พระราชาลดราคาลงอีก พระราชารับสั่งให้ตีกลองประกาศลดราคา จาก 1,000 เป็น 500 จาก 500 เป็น 250 เป็น 200 100 50 25 10 กหาปณะ จนเหลือเพียงบาทเดียว ก็ไม่เห็นมีใครยอมจ่ายเพื่อแลกเอานางสิริมาไป สุดท้ายไม่จะให้เปล่าๆก็ไม่มีใครเอา พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงดูหญิงสาว ซึ่งเป็นที่รักของมหาชน เมื่อก่อน ผู้คนให้เงินมากถึง1,000 กหาปณะ และได้อภิรมย์กับนาง1 วัน บัดนี้ แม้ผู้ที่จะรับนางสิริมาโดยไม่ต้องเสียเงินเลยก็ไม่มี รูปที่เห็นอยู่นี้ เข้าถึงความสิ้นและความเสื่อมแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงพิจารณาดูอัตภาพนี้ ที่ไม่มีความยั่งยืน อันวิบากกรรมปรุงแต่งให้วิจิตร เต็มไปด้วยแผล มีกระดูก300 ท่อนและเอ็น ยึดเหนี่ยวเอาไว้ ที่มหาชนต่างหลงไหลกัน เมื่อจบพระธรรมเทศนา สรรพสัตว์ 84,000 ก็ได้บรรลุธรรมาภิสมัย ภิกษุรูปนั้นสามารถปล่อยจิตไปตามกระแสธรรม ได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบันในขณะนั้นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย อัตภาพร่างกายของมนุษย์นี้ไม่เที่ยงแท้ ต้องดูแลรักษา เอาใจใส่อยู่ตลอดเวลา เป็นทุกข์ บังคับบัญชาควบคุมไม่ได้ ใครไปหลงยึดติดก็จะมีแต่นำความทุกข์เข้าใส่ตัวเอง เหมือนลิงติดตัง ที่ไปจับยางเหนียวที่นายพรานล่อเอาไว้ เมื่อมือข้างหนึ่งติดแล้ว หวังจะเอามือข้างที่สองช่วยแกะออก กลับติดแน่นหนักเข้าไปอีก สุดท้ายทั้งหัวทั้งตัวก็ติดยางเหนียว เคลื่อนไหวไม่ได้ กลายเป็นเหยื่อของนายพรานไป การจะไม่ให้ไปยึดติดในรูปกายภายนอกนี้ได้ ต้องพิจารณาให้เห็นความไม่งามของกายนี้ โดยเทียบกับพระธรรมกายภายใน ที่เป็นกายมาตรฐาน มีความงามไม่มีทิฏฐิ จะเป็นกายธรรมได้ต้องอาศัยใจที่หยุดนิ่ง แล้วเปรียบเทียบกายธรรมกับกายภายนอก จึงจะรู้ว่า กายภายนอกนี้ เป็นกายที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมไม่น่าดูน่าชมเลย เราอาศัยกายนี้ก็เพื่อสร้างบารมีเท่านั้น เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกๆคน หมั่นสั่งสมบุญบารมี ฝึกใจให้หยุดนิ่งกันให้ดี อย่ามัวประมาทในชีวิต อย่าหลงไหลเพลิดเพลินในเบญจกามคุณ ให้รีบเร่งทำความเพียรในช่วงที่ยังแข็งแรงอยู่ เราจะได้เข้าถึงพระธรรมกายกันอย่างง่ายดายทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น ไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งในศาสตร์ทั้งปวง เป็นผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลม มีปฏิภาณไหวพริบคล่องแคล่ว ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญ ให้เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ผู้ชี้แนะ หนทางสว่างให้แก่มวลมนุษยชาติ ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ มีอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆให้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้สะดวกสบาย ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลันจงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์